I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุกกี้กับผมอีกครั้งในรายการโอมจิวนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกัน part ที่ 7 กันแล้ว หลังจาก part ที่เท่าไหร่ part ที่ 6 นะฮะที่ เราบอกว่าจะไปลงเหมืองกันแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ย ที่มันจะออกสีฟ้าๆนะฮะ ไอ้ที่มันตอนใกล้จะจบใกล้ไอ้ท้ายๆคลิปแล้วอะฮะมันจะเป็นสีฟ้าๆใช่ไหมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเกิดการผิดพลาดจริงๆ เอาอีกแล้วเกิดการผิดพลาดอย่างเงี้ย ขอโทษจริงๆนะผมขอโทษจริงๆจากใจเลยแล้วผมก็ได้ไปลงมาแล้วนะฮะตามจริงมัน18 นาทีนั่นแหละ แล้วคราวนี้แบบผมรู้สึกว่าละอายใจมากเลยอะ แล้วผมก็ได้เหล็กมาเยอะมากเนี่ยฮะไม่ได้โกงนะผม ขอฝ่ายยันสัญญาเลยผมไม่ได้โกงแล้วก็ทอช เอ้ยแล้วก็โค แล้วก็ฟูดไม่ฟูดไม่เกี่ยว แล้วก็ทองนะฮะได้มาแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปลงใหม่กันเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะไปลงใหม่กันขอเตรียมของแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อที่ว่า เราจะได้ ไม่ยุ่งยากสำหรับการไอ้นี่นะฮะ แล้วก็ทำ pickaxe เหล็กอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน โอเค โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้จัดของเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ จะมาเอาอันนี้ไปทำ ขนมปังนะฮะ สัก15โอเค5 อัน อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เหมืองที่เราจะลงก็เป็นเหมืองที่ผมลงแล้วนะฮะ ก็บ้านหลังแรกของเรานั่นเองนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเราไม่มีไม้นี่หว่างั้นผมขอตัดคลิปไปตัดไม้ก่อนนะฮะ โอเคเราก็ได้ไม้มาพอประมาณแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลงเหมืองกันนี่ฮะเหมืองนี้นะฮะ ผมได้ลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปกันใหม่ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนใช่ไหมโอเค ปั๊บ ปั๊บ เจอทาน ขอทานแป๊บนึงนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เลเวล16แล้ว โอเค ฐานนี้ก็จำเป็นอยู่นะฮะเดี๋ยว เราจะขุดไปเยอะๆเลย นะครับ อันนี้จะอาจจะยาวหน่อยนะแล้วก็ อาจจะมันหน่อยนะฮะ ไม่รู้จะมันหรือเปล่านะแต่ผมว่า รับรองว่ามันแน่นอนนะฮะ เฮ้ยผมลืมตักน้ำนี่หว่า เผื่อว่าเจอลาวาอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค โอเคได้มาแล้ว เฮ้ย ตรงไหนนะที่เราไปอะ ตรงนี้อันนี้ไง เฮ้ยตรงนี้เรายังไม่ได้มาสำรวจนี่หว่า เดี๋ยวนะ ผมขอจัดของแป๊บนึงนะฮะ อันแรกเป็นแอค แล้วก็แอคเหล็กแล้วก็ ดาบ อาหารแล้ว torch เอา torch ก่อน torch แล้วก็อาหาร โอเค มา วับ วับ โอเคแล้วผมขอขุดเหล็กแป๊บหนึ่งนะวันที่ว่า เอาไปทำหลายๆอย่าง นะครับเดี๋ยวเราก็จะสร้างเมืองกันในแมปนี้แล้วผมก็จะ แจกแมปนะเวลาที่เล่นเสร็จ โอเค แล้วก็เจอถ่านแถวๆนี้ โอเคครับตรงนี้ตรงที่เราขุดถ่านขุดเหล็กเมื่อกี้เนี่ยนะคะมันไม่สุดทางแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะไปทางที่ผมขุดไว้นะฮะ นี่ไง อันนี้เป็นเหมืองที่ผมได้ลงไปแล้วก็เนี่ยขุดอะไรหลายอย่างเลย ปัก ปัก อ้าวโอ้ยเชี่ยได้นะ พี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นั่นแหละ อะไรมีแค่นี้เหรอ เซ็งอ่ะวิ่งยังไง ถ่านครับถ่านเอ้ย <laughs> เหล็กฮะเหล็ก โอเค อ่ะ ไม่ได้ยินเสียงแมงมุม ปักไว้ นี้ไปยังไปแล้วนะฮะ อาจจะ ผมจำได้ว่าผมขุดไว้อยู่แล้วมันจะมีทางไปต่ออยู่ ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ จำได้จำได้ แล้วก็มาทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหมวะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ตรงไหนนะ เดี๋ยวนะผมขอหาแป๊บนึงนะ นี่ไงนี่ไง น่าจะทางนี้นะ นี่ไงข้างบนครับ ไม่ใช่ หาต่อไปฮะ ไอ้ตรงนี้ทางที่เรามา ผมชักจะงงแล้วเนี่ย เสียงพี่บี้ มันทางเดิมนี่หว่า ได้ยินเสียงพี่บี้นะคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่า อันนี้ทางที่เรามา อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่เชิง งั้นเราขุดถ่านไปก่อนละกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมผมได้เดินหา เกือบชั่วโมงหนึ่งเลยนะเกือบครึ่งชั่วโมงเลย ก็ยังไม่เจอไอ้ตรงที่ผมขุดไว้อะ มันตรงไหนนะที่ผมขุดไว้ อ๋อนี่ใช่ปะไม่ใช่นี่หว่า ตรงไหนวะ หาแทบไม่เจอเลย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราขุดเหล็กไปก็ได้ ผมจำได้อยู่ผมเจอในทางไหนนี่แหละ โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ ทางไหนนะ อย่าบอกว่ามันจบแค่นี้อ่ะ เราขุดไปเอาก็ได้ครับคุณผู้ชม ไม่ง้อ โอเคเราขุดไปฮะ แล้วก็ปักทอส โอเค ขอหาไปเรื่อยๆนะ โอเคครับแล้วก็ไม่เจออะไรแล้ว นะไม่เจออะไรแล้ว หายังไงก็ไม่เจอ แต่ผมจำได้มันอยู่แถวๆนี้นะ มันไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ โอเค ปั๊บปั๊บ ไม่มี มากลับบ้านกันดีกว่า มืดแล้ว มืดแล้วไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้แหละ โดยดินนะ โดยดินของเรา อ้าเจอ ขวดสิครับรออะไร โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยนะฮะ โอเค วิ ซอมบี้จิ๋ว เราว่าไง เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย ไหนเอ่ย จะเอ จะเอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอจัดการตรงนี้ก่อน อ้าว ทำไมฟังไม่ได้วะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ อ้าย ไม่ใช่เลย นึกว่าจะตายแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย เอ๊ถึงบ้านแล้ว โอ้ย พี่ โอ้ย อือหือ อือหือเอาเป็นอย่างนี้เลย หนีไม่ทันนะตรงนี้มันติด โอเค ถึงเช้านะไอ้ถึงบ้านแล้วเฮ้ยยังไม่ถึง ออกมาจากถ้ำได้แล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า มองไปเห็นเลยอือหือ เฝ้ายามให้บ้านเราเลยนะฮะน้องคิดเอ้ย อุ้ย พี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว มันเลยมา โอ้ยเฮ้ย เอ๊ะ กลับบ้าน อุ้ย เกือบตายแล้วคุณผู้ชม กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน โอเคแล้วก็ได้ของมาเยอะเลยนะตอนนี้โอ้ยเกือบเต็มตัวเลยนะฮะ แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราเก็บของไว้ก่อนนี้ดีกว่า แล้วก็ไม้ ตอนนี้ขอกินขนม ขอกินไก่ก่อนนะ โอเค ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นไม้พวกไม้อันนี้ต่างๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ไม้แปรรูปนะฮะ แล้วก็ไอรอน ปั๊บ โอเค อาหาร โอเคน้ำไปเลยไป แล้วก็พวก item ของ monster นะฮะ จะเอามาไว้ในนี้ แล้วอันนี้ก็จะ อันนี้บล็อกต่างๆนะฮะเป็นบล็อกแบบ บล็อกไอหินที่มึงใช้ได้ไม่ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นดิน นี่ก็จะเป็นหินนะฮะ แล้วก็ torch เอาไว้ไหนดี torch เอาไว้ในนี้แล้วกัน ไม่เอา torch เอาไว้นี่ แล้วก็ พวกอาวุธนะฮะ ไว้ในนี้โอเค แล้วก็บล็อก พวกนี้ไว้โอเค สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไอ้ว่า เอ้ยไม่ใช่ ผมลืมไปชุดเกราะเอาไว้ตรงนี้ นี่อันนี้ชุดเกราะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็ ผมจะแจกบัตรทรูมันนี่นะฮะ50 ถุงนะฮะก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ครั้งหน้าเนี่ยก็ อาจจะ อะไรวะ ก็รายละเอียดผมจะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะไปดูเอาแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ